คอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยผักกาดหอม พรรคส้ม พี่เก๋าหรอ หันหัวเรือกลับเรียบร้อย พรรคเพื่อไทยใส่เกียร์ถอย ไม่แก้รัฐธรรมนูญให้เลวลงใน หก ประเด็นแล้ว วิธีถอยดูไม่ค่อยเป็นมืออาชีพ คือผีเจาะปาก อยากจะอ้างอะไรก็อ้างไปเรื่อย ไม่ได้ดูว่าก่อนนี้พูดอะไรเอาไว้บ้าง ที่ประชุมพรรคเพื่อไทยเมื่อวานซืน ยี่สิบสี่ กันยายน เขาคุยกันเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญครับ ประชุมเสร็จแล้วไม่มีใครให้ข่าวหรอกครับ นักข่าวต้องไปคุ้ยแคะแกะเกาเอาเอง ได้ความว่าในที่ประชุมชูศักดิ์สิรินิน เนติบริเกินของรัฐบาลเพื่อไทย บอกกับที่ประชุมว่า การแก้ไขเรื่องซื่อสัตย์สุจริตจริยธรรมนั้นไม่ได้เกิดจากพรรคเพื่อไทย แต่เป็นหัวหน้าพรรคการเมืองใหญ่ในรัฐบาลเป็นผู้เสนอเข้ามา ทำให้สสในพรรคเห็นตรงกัน ว่าเมื่อเป็นเช่นนั้นพรรคเพื่อไทยก็จะไม่ผลักดันต่อ เพราะถึงอย่างไรพรรคเพื่อไทยก็ไม่ใช่คนริเริ่ม อ้าว ชิบหายสิครับ ใครว่าหัวหน้าพรรคการเมืองใหญ่ในรัฐบาล พรรคภูมิใจไทยก็ไม่น่าจะใช่ เพราะอนุทินชาญวีรกูลเหยียบเบรกตัวโก่งตั้งแต่เมื่อวาน จนเพื่อไทยระส่ำไปทั้งพรรค รวมไทยสร้างชาติ ประชาธิปัตย์ก็ไม่ใช่ เพราะวันนี้ไม่ใช่พรรคใหญ่ มีแต่เพื่อไทยนั่นแหละครับ ที่อยู่ในเกณฑ์พรรคใหญ่ มาดามแพรเป็นคนเสนออย่างนั้นหรือ ครับ พอสรุปโดยสังเขปว่าเป็นการถอยโดยโยนขี้ให้คนอื่น ซึ่งเป็นใครไม่รู้ มันย้อนแย้งกับสิ่งที่ชูศักดิ์สิรินินพยายามปลุกเร้าให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เลวลงก่อนหน้านี้อย่างสิ้นเชิง แต่เอาเถอะครับ เมื่อถอยแล้วก็ต้องถอยให้จริง ก็น่าจะเป็นตามนั้น เพราะบิ๊กอ้วนภูมิธรรมนั่งดีดลูกคิดแล้วเห็นว่าไม่คุ้ม ตอนนี้ยังไม่ได้คิดอะไรจะปิดประตูตายหรือไม่ เดี๋ยวค่อยว่ากัน เอาเรื่องของประชาชนก่อน อย่าไปสนใจเรื่องอื่นที่ไม่ใช่ของประชาชน สำหรับพรรคเพื่อไทยก็เป็นไปตามนี้ แต่ไม่ใช่เพราะถอยเองนะครับ ถอยเพราะพรรคภูมิใจไทย พรรครวมไทยสร้างชาติ ประกาศจุดยืนที่เป็นวิถีชีวิต ไม่แก้รัฐธรรมนูญประเด็นคุณสมบัติรัฐมนตรีว่าด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและจริยธรรม พรรคเพื่อไทยกลัวกระทบเสถียรภาพของรัฐบาล นี่ก็ยังสะท้อนให้เห็นว่าอำนาจต่อรองในรัฐบาลนั้น พรรคร่วมรัฐบาลสามารถบีบพรรคเพื่อไทยให้อยู่หมัดได้ ก็น่าห่วงนะครับ เพราะดูทรงอุ้งอิงยังไม่มีบารมีทางการเมืองมากพอ มีพ่อผลักอยู่ข้างหลัง ข้างหน้าพรรคร่วมรัฐบาลยืนค้ำอยู่ จะทนแรงเสียดทานได้นานแค่ไหน แค่เรื่องเงินบาทแข็งมีผลดีกับการส่งออกก็เสียศูนย์ไปเยอะพอควร ระยะยาวจะสู้กับคอนกรีดไหวหรือเปล่า มืดสิบสองด้านไม่รู้จริงๆครับ มาเรื่องพรรคส้ม ที่จริงเขาชื่อพรรคประชาชน แต่มันเรียกได้ไม่เต็มปาก เพราะมันไม่ใช่ฉันทามติที่จะให้เรียกแบบนั้น เรียกพรรคส้มจะเหมาะกว่าทั้งทางพฤตินัยและนิตินัย พรรคส้มเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเช่นกัน และเสนอไปพักใหญ่แล้ว แต่มันก็แปลกตรงที่ทำไมไม่เอามาโม้ว่าแก้อะไรบ้าง ปกติพรรคส้มจะนำรายละเอียดของร่างกฎหมายที่เสนอสภามาบอกกล่าวกับสาธารณะเสมอว่ามีอะไรบ้าง เล่าเสรีพูดกันข้ามปี ที่แก้รัฐธรรมนูญซึ่งเป็นเรื่องใหญ่กลับเงียบกริบ แต่ไม่เป็นไรครับ ตัวร่างกฎหมายหลุดผ่านสื่อมาแล้ว ต้นตอจากเว็บไซต์ของรัฐสภาไม่ใช่เว็บไซต์พรรคส้ม เพราะหน้าเว็บพรรคส้มยังง่วนอยู่กับการรับบริจาคอยู่ ไม่มีเวลาให้ความสำคัญกับเรื่องอื่นๆ มีเนื้อหาและสาระของการแก้ไขเพิ่มเติมใน สี่ ประเด็น คือ คุณสมบัติของผู้ดำรงตำแหน่งต่างๆ บทบัญญัติที่เกี่ยวข้องกับมาตรฐานจริยธรรม การเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง และการเพิกถอนสิทธิเลือกตั้ง กระบวนการร้องเรียนกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.มาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ ว่าด้วยคุณสมบัติของรัฐมนตรี ตัดวงเล็บ สี่ มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ และวงเล็บ ห้า ไม่มีพฤติกรรมอันเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงออกไป มาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบหก ในหมวดการขัดกันแห่งผลประโยชน์ ซึ่งกำหนดให้นำเงื่อนไขที่กำหนดให้สสและสวปฏิบัติหน้าที่มาบังคับใช้กับรัฐมนตรี พรรคส้ม พี่แกตัดถ้อยคำในวรรคท้าย ที่ระบุโยงการกระทำที่กำหนดไว้ในมาตรฐานทางจริยธรรมออกไป มาตรา สองร้อยหนึ่ง ว่าด้วยคุณสมบัติของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ตัดวงเล็บ สี่ มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ออกไป มาตรา สองร้อยสอง ว่าด้วยลักษณะต้องห้ามของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ให้ตัดวงเล็บ สิบ มีพฤติการอันเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงออกไป มาตรา สองร้อยแปด ว่าด้วยการพ้นจากตำแหน่งของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ พรรคส้มเสนอแก้ไขวงเล็บ ห้า เป็นศาลรัฐธรรมนูญมีมติให้พ้นจากตำแหน่งตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กำหนดในมาตรฐานทางจริยธรรมของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ จากเดิมที่กำหนดให้พ้นตำแหน่งเมื่อศาลรัฐธรรมนูญมีมติให้พ้นจากตำแหน่งด้วยคะแนนเสียงไม่น้อยกว่า สามในสี่ ของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ เพราะเหตุฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ พูดง่ายๆ คือให้พ้นตำแหน่งง่ายขึ้น มันน่าขำตรงที่ร่างของพรรคเพื่อไทยมีเรื่องของการลงมติของศาลรัฐธรรมนูญแต่คนละมาตรากัน ของเพื่อไทยบอกว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญตามมาตรา สองร้อยสิบเอ็ด ปัจจุบันคำวินิจฉัยให้ถือเสียงข้างมาก แก้ไขเป็นถ้าเป็นการวินิจฉัยให้สมาชิกภาพสส สว สิ้นสุดลง หรือความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเฉพาะตัว การวินิจฉัยว่ามีการฝ่าฝืนตามมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ให้ใช้เสียง สองในสาม ของตุลาการทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ สรุปสองร่างนี้คือพรรคส้มให้ศาลรัฐธรรมนูญพ้นตำแหน่งง่ายขึ้น ส่วนเพื่อไทยให้นักการเมืองพ้นตำแหน่งยากขึ้น มันคือการแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือแก้แค้นกันแน่ ของพรรคส้มยังมีต่อครับ แก้ไขมาตรา สองร้อยสามสิบสี่ ว่าด้วยหน้าที่และอำนาจของปปช.ให้ตัดถ้อยคำในวงเล็บหนึ่งที่กำหนดให้ปปช.มีอำนาจไต่สวนและมีความเห็นกรณีฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงออก และตัดวงเล็บสี่ หน้าที่และอำนาจอื่นที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายออกทั้งวงเล็บ มาตรา สองร้อยสามสิบห้า ว่าด้วยการตรวจสอบผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่มีพฤติกรรมร่ำรวยผิดปกติ ทุจริตต่อหน้าที่ จงใจปฏิบัติหน้าที่หรือใช้อำนาจขัดรัฐธรรมนูญ ที่กำหนดขั้นตอนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการ ให้ตัดวงเล็บหนึ่ง ซึ่งเกี่ยวข้องกับการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมร้ายแรง ให้เสนอเรื่องต่อศาลฎีกาเพื่อวินิจฉัย นอกจากนี้ยังแก้ไขในส่วนของบทกำหนดโทษที่ให้เพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของผู้ที่ถูกพิพากษา จากเดิมที่กำหนดเวลา สิบ ปี เป็น ห้า ปี และตัดการเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งออก ทำให้บทลงโทษดังกล่าวเหลือเพียงการเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง ห้า ปีเท่านั้น นี่หรือครับ พรรคการเมืองความหวังคนรุ่นใหม่ ถอนออกไปเถอะครับ ถอนตอนนี้เลย ประชาชนน่าจะยังให้อภัย ถือเสียว่าที่ผ่านมาผีผลักให้เขียน ถ้ายังดื้อแล้วจุดชนวนความขัดแย้งขึ้นมา ก็ระวังฝ่ายค้านก็เป็นไม่ได้